ผมจะเป็นราชาโจรสลัดให้ได้เลย <laughs> อ่ะช่วงนี้กำลังอินนิดนึงนะครับ ดูเน็ตฟง Netflix ไปก็ไม่อยากจะขิงนะครับ บ้านผมมีทีวี หนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้วดูอ่ะ <laughs> นี่คือโปรเจคเตอร์ Wanbo Mozart One ที่สามารถทำหน้าจอใหญ่ได้ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้ว ก็สวัสดีเพื่อนชาว ExtremeIT กันก่อนเลยนะครับ วันนี้เราอยู่กับโปรเจคเตอร์ Wanbo นะครับในรุ่น Mozart 1 นะครับ ซึ่งผมบอกก่อนนะว่านี่คือโปรเจคเตอร์ Full เอช ดี โอ้โหจ่อหัวขนาดนี้หมดเลยไม่อยากจะดูแล้วพี่มันก็ Full เอช ดี ทั่วๆไปนี่แต่ผมบอกเลยนะครับว่ามันเป็นโปรเจคเตอร์ Full เอช ดี แบบระดับพรีเมียมระดับบนระดับท็อประดับที่เรียกได้ว่าคุณเอาวางไว้ใช้งานในบ้านได้จริง ไม่ใช่ว่าแบบแค่ตัวละ สองถึงสามพัน บาทที่แบบไว้ดูแบบอ่าเวลาวงเวลาว่างให้มันดูแบบเท่ๆเก๋ๆนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นโรงหนังภายในบ้านแบบจริงจังได้เลยครับเพราะว่าโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับเขามีความสว่างมากถึง เก้าร้อย นะครับ เอ เอ็น เอส ไอ นะครับทำให้ได้แสงสว่างที่เรียกว่าโคตรสว่าง ซึ่งผมได้ลองนะครับในห้องที่แบบว่าอ่ะเนี่ยตรงนี้มุมเป็นปิดปิดปิดใช่ไหมครับแล้วก็ฝั่งนู้นเนี่ยยังมีแสงเข้ามาผมฉายเข้าไปที่ฉากโปรเจคเตอร์ขนาด แปดสิบ นิ้วนะครับโอ้โห ดูฟินเลยค่ะผมนี่แบบกำลังวันพีช
ゴムゴムの。
และต้องบอกว่ามันเป็นตัวจบตรงที่ว่าคุณไม่จำเป็นต้องไปต่อในเรื่องของระบบเครื่องเสียงแล้วนะครับเขามีตัวลำโพงชุดลำโพงอะไรต่างๆเนี่ยมาให้จบเลย อย่างแรกผมพามาดูลำโพงก่อนเฮ้ยโปรเจคเตอร์ทำไมรีวิวลำโพงก่อนเพราะลำโพงมันสุดจริงครับตัวลำโพงของเขาเนี่ยมันจะอยู่ทั้งด้านหลังสองตัวด้วยกันนะครับเป็นลำโพง แปด วัตต์นะครับเป็น full range เลย แปด วัตต์จำนวน สอง ตัวเท่านั้นยังไม่พอครับเขายังมีตัวนี้ครับเป็นตัว external sound นะครับที่เหมือนกับอารมณ์เหมือนกับแบบวูฟเฟอร์มันมีวูฟเฟอร์ภายในตัวนะครับให้ได้เสียงแบบเสียงเบสเสียงแบบครบทุกย่านไม่จำเป็นที่จะต้องต่อลำโพงไม่จำเป็นที่จะต้องต่อ soundbar เลยอันนี้คือที่สุดของที่สุดของที่สุดจริงๆนะครับคือแบบดีโคตรอันนี้ชอบแบบชอบมากนะครับต่อมาในส่วนของตัว Wanbo ตัวนี้นะครับเขาเป็นระบบแบบ auto focus auto ทุกอย่างมี เอ ไอ หลบสิ่งกีดขวางได้นะครับถ้าเราดูในส่วนของตรงนี้เนี่ยก็จะมีเขียนไว้เลย auto focus หนึ่งพันแปดสิบ พี นะครับแล้วก็ smart projector มัน smart ยังไงมัน auto ยังไงบ้างนะครับ smart ที่หนึ่งนะครับมันปรับ auto focus เองนะครับแล้วก็ smart ที่สองเนี่ยมันปรับความบิดเบี้ยวของภาพเองเช่นสมมติผมจะฉายเข้าผนังใช่ไหมแต่ผมวางโปรเจคเตอร์เอียงเนี้ยภาพมันก็จะเอียงซ้ายเอียงขวาใช่ไหมมันจะมีการ calibrate auto ทั้งหมดนะครับอย่างที่สามนะครับคุณรู้ไหมครับว่าถ้าสมมติผมฉายเข้าไปที่ผนังใช่ไหมแล้วเกิดผมมีแบบสิ่งของเช่นโคมไฟวางอยู่ไอ้ตรงแสงที่มันฉายอ่ะมันจะทำการหลบวัตถุนั้นแล้วก็ไป calibrate หรือ cal ในส่วนของตัว หน้าจอใหม่ให้ขนาดได้ใหม่นะครับทำให้เวลาคุณแบบเอาโปรเจคเตอร์ไปวางใช้งานนอกสถานที่อะไรต่างๆเนี้ยไม่ต้องปรับให้ยุ่งยากคือแค่คุณวาง ปึ้งกดเปิดเครื่องปั้งจบอันนี้คือ auto ทุกอย่างสามารถใช้งานได้แบบเต็มระบบเนี่ยแหละครับที่ผมบอกว่ามันคือโปรเจคเตอร์ที่สามารถใช้งานได้จริง แล้วก็สะดวกมากๆนะครับต่อมาครับในส่วนของตัว controller ของเขานะครับเขาจะมีในส่วนของตัวรีโมทนะครับซึ่งรีโมทตัวนี้งานดูพรีเมียมอ่ะจับแล้วแบบรู้สึกชอบรู้สึกแน่นแล้วก็ดีไซน์ดูเรียบหรูมินิมอลนะครับโดยตัวรีโมทตัวนี้นะครับก็จะมีปุ่มเปิดเครื่องนะครับเข้าเมนูแล้วก็ปรับลูกศรอะไรต่างๆนะครับพร้อม mute backward forward นะครับตัวเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็เมนูหน้า home ต่างๆ มีให้ใช้งานนะครับ ซึ่งอันเนี้ยใช้งานง่ายมากๆ แล้วก็แนะนำมากๆนะครับอ่ะต่อมาเรากลับมาในส่วนของตัวโปรเจคเตอร์กันบ้าง ตัวโปรเจคเตอร์ตัวนี้นะครับเขาจะมีระบบปฏิบัติการที่เป็น Android เก้า นะครับ แรม สอง กิก ROM สามสิบสอง กิกนะครับ ซึ่งสเปคเนี่ยมันฟังดูแบบเฮ้ยก็ธรรมดานี่ แต่บอกตรงๆนะ เดี๋ยวไปรอดูตอนใช้งานครับ มันลื่นแล้วก็เร็วมาก เป็นโปรเจคเตอร์ที่คุณไม่ต้องมานั่งหงุดหงิดว่าแบบเมื่อไหร่จะเข้าแอป YouTube ได้ เมื่อไหร่จะเข้าแอป Netflix ได้ ต้องไปโหลดแอป Netflix นอกหรือเปล่า อันนี้ผมแกะกล่องมา login username password เข้าดู Netflix ได้เลย ถือว่าจบนะครับ อ่ะ ด้านหลังดูกันนิดนึงนะครับ Design by Wanbo นะครับเขาจะมีในส่วนของตัวช่องที่เป็น ยู เอส บี Type A จำนวน สอง ช่องด้วยกันนะครับ แล้วก็มีในส่วนของตัว เอช ดี เอ็ม ไอ นะครับ หนึ่ง ช่อง ซึ่งตรงนี้เนี่ยมันรองรับในการเชื่อมต่อ PlayStation ได้นะครับ ใครที่มี PlayStation Nintendo Switch Xbox Computer คุณอยากจะเล่นให้มันออกจอแบบใหญ่ๆนะครับ ซึ่งโปรเจคเตอร์ตัวนี้เขารองรับได้ตั้งแต่ ห้าสิบห้า นิ้วจนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้ว คุณก็ไปต่อแล้วก็ไปวางเล่นได้ โคตรดีครับ อันนี้บอกตรงๆ ต่อมาอีกหนึ่งรู ตัวนี้จะเป็นรูสำหรับการเชื่อมต่อหูฟัง หรือว่าถ้าสมมุติคุณอยากจะต่อลำโพงแยกอะไรต่างๆเนี่ย ก็สามารถเชื่อมต่อที่รูตัวนี้ได้นะครับ แล้วก็ด้านบนตัวนี้จะเป็นปุ่มสำหรับเปิดเครื่อง ซึ่งเขาก็จะเป็นปุ่มสีทองๆสวยงามนะครับ ก็สามารถกดเปิดเครื่องทีนึงปุ๊บ auto calibrate auto ทุกอย่าง ตัวเครื่องก็โคตรตระใหญ่ แล้วก็ตรงนี้นะ ถ้าคุณดูดีๆเนี่ยเขาจะมีกล้องเล็กๆนะครับที่เอาไว้ตรวจจับ ที่ผมบอกว่ามันจะ auto calibrate ทุกอย่างกล้องตัวนี้มันจะเอาไว้ detect นั่นเองนะครับ แล้วก็ตัวเครื่องด้านใน heatsink เต็มระบบนะครับ มองด้านหลังคุณก็จะเห็น heatsink เต็มระบบนะครับ แล้วก็สุดท้ายจะเป็นช่องสำหรับการเสียบไฟเลี้ยง ซึ่งตัวนี้ค่อนข้างที่จะระบายความร้อนได้ดีมาก แล้วได้ภาพที่โคตรชัดมากๆนะครับ เรียกได้ว่าไม่ต้องกลัวว่ามันจะร้อนแล้วหลอดภาพมันจะเสีย แล้วก็ไม่ต้องกลัวว่าเสียงมันจะดัง เพราะว่าเขาทำงานเนี่ยมีเสียงแค่ สามสิบห้า เดซิเบลเท่านั้น มันเบาแบบว่าเบา เบาแหมพูดขนาดนี้ไปลองทดสอบใช้งานกันดูครับไปก็เดี๋ยวเรามาลองเล่นกันดูนะครับ ก่อนที่จะไปรับเสพคอนเทนต์กันก็สำหรับตัว Wanbo ตัวนี้นะครับต้องบอกว่าใช้งานง่าย เครื่องค่อนข้างแรง แล้วก็เมนูฟังก์ชันเนี่ยใช้งานไม่ยุ่งยากนะครับ ใช้รีโมทตัวเดียวเราจะเห็นแถบเมนูด้านซ้ายนะครับ อันแรกก็เป็นหน้า home ดูแอปต่างๆ มี App Store Netflix YouTube Google Play Disney Star Plus นะครับ อันเนี้ยคุณสามารถดาวน์โหลดได้ทั้งหมดเลยนี้ก็ขึ้นอยู่กับว่าต้องการใช้งานแอปอะไรนะครับ แล้วก็ต่อมาในส่วนตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งเมนูที่เป็นพวกแอป Popular ต่างๆนะครับ แล้วก็จะเป็นในส่วนของตัวฟังก์ชันนะครับ หรือว่าการตั้งค่า ตัวตั้งค่าตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนนะครับว่าตัวเครื่องเนี่ยรองรับการต่อ Wi-Fi ได้นะครับ คุณสามารถเชื่อมต่อ Wi-Fi แบบ Dual Band Wi-Fi หก ได้เลยนะครับ อันนี้ก็ถ้าบ้านใครเราเตอร์รองรับ อันนี้ก็รองรับเช่นเดียวกันนะครับ อย่างอันนี้ผมก็ต่อ Wi-Fi หก นะครับ ตัว projector นะครับตัวนี้ความฉลาดของเขาเนี่ยอยู่ในเรื่องของการโฟกัส การตั้ง Display Scale นะครับ แล้วก็ในส่วนของตัว Keystone อะไรต่างๆเนี่ย อันนี้คือระบบ เอ ไอ มี auto หมดนะครับ หรือแม้แต่กระทั่งฟังก์ชันแบบ focus boost นะครับโฟกัสในเรื่องของตัว Movie นะครับหรือแม้แต่กระทั่งฟังก์ชันตัว Smart Obstacle ตัวนี้นะครับผมมันจะเป็นแบบว่าถ้าสมมติคุณฉายโปรเจคเตอร์ไปอ่ะแล้วมันมีพัดลมวางอยู่ด้านซ้ายมือใช่ไหมแบบมีพัดลมบังอยู่ตรงเนี้ยตัวโปรเจคเตอร์นะครับมันจะ calibrate ใหม่แล้วก็จะลดไซส์ขนาดจอลงนะครับเพื่อให้มันแบบว่าไม่ส่องไปโดนในส่วนของตัว Product นั้น อันเนี้ยเราก็สามารถเปิดใช้ฟังก์ชันตัวนี้ได้นะครับ Auto Scale อะไรต่างๆเนี่ยก็เรียกว่าเป็นระบบ auto ทั้งหมดไม่จำเป็นต้องมานั่งทำเองก็ได้นะครับ ส่วนตัวบลูทูธนะครับเครื่องนี้รองรับเป็นบลูทูธ ห้าจุดศูนย์ ตัวภาษามีภาษาไทยให้ใช้งานนะครับ แล้วก็ตัว Common Setting ตัวนี้ก็จะเป็นการเซตในเรื่องของภาพสีแสงอะไรต่างๆ อันนี้ก็สามารถตั้งค่าต่างๆ ได้พร้อมทั้งในส่วนของการอัปเดตแบบ โอ ที เอ นะครับก็สามารถอัปเดตผ่านอินเทอร์เน็ตได้เลย ไม่ต้องใช้ฟงแฟลชไดรฟ์อะไรให้ยุ่งยากครับ แล้วก็ถ้าเรามาดูในส่วนตัวนี้นะครับ ต้องบอกก่อนว่าเจ้าเครื่องตัวนี้เนี่ยจะเป็น Android เวอร์ชันเก้า มี แรม สอง กิก แล้วก็ ROM ในตัวเครื่องเนี่ย สามสิบสอง กิกด้วยกัน แต่ผมพูดตรงๆ มันโคตรเร็วครับ เร็วแบบเร็วมาก คุณไม่ต้องห่วงเลยว่า เฮ้ยใช้ไปแล้วมันจะหน่วง มันจะอะไรหรือเปล่านะครับ อันเนี้ยผมลองแบบ เนี่ยเลื่อนเร็วๆเลยครับ ลองเข้า YouTube นะครับ ปั๊บ กดเข้าฟึบ มาแล้วเร็วนะครับ อ่ะ กดออกนะครับ ไป Netflix ต่อปุ๊บ นี่คือ Android เก้า เนี่ยครับ มาแล้วครับ ลองกดเล่น One Piece นี่ไม่ได้มีสคริปต์คลิปแต่อย่างใดนะครับ ให้ดูแบบสดๆเลย อ่า มาแล้ว ดูสิ ง่ายเลยนะครับ อันนี้ก็คือว่าค่อนข้างสะดวกนะครับ เนี่ย ดึงเมนูเมนูอะไรต่างๆ อยากจะกลับหน้า home กลับหน้า home สามารถกดได้อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็เอาเป็นว่าฟังก์ชันคร่าวๆ เขามีประมาณนี้ เดี๋ยวเราไปลองเสพคอนเทนต์ดูภาพแต่ละฉากกันว่าเป็นอย่างไรกันครับ ลองดูคลิปของที่ผมไปประกอบคอมมาแล้วกันนะครับ นี่ก็คือภาพชัดมาก Full เอช ดี แต่ว่าให้ลองฟังเสียงกันดูครับให้ผมช่วยประกอบคอมให้หน่อยนะครับ เขาอยู่ในกลุ่ม Tesla ขับกันนี่แหละครับ เขาก็ add ไลน์ผมมานะครับ แล้วเขาก็ทักมาคุยบอกว่า ผมอยากจะประกอบคอมเซ็ตอย่างนี้นะครับ เป็นตัวการ์ดจอ สี่ศูนย์เก้าศูนย์ แรม หกสิบสี่ กิก เอส เอส ดี แบบ สี่ เท power หนึ่งพันสองร้อย วัตต์นะครับ ผมก็ดูราคารวมอะไรต่างๆ ไม่รวมชุดน้ำแล้วก็เคสเนี่ยเขาสรุปมาให้ผมอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับเป็นไง เรื่องของเสียงบอกได้เลยว่าสุดยอดมากนะครับสำหรับเจ้าตัวลำโพงตัวนี้เป็นตัว Wanbo อะคูสติกนะครับที่เขามีลำโพง built-in มาให้เสียงเขาดีมากๆนะครับและนอกจากการดูหนังนะครับ เรายังสามารถเชื่อมต่อตัว PlayStation ได้ด้วยนะครับ อันนี้คุณก็สามารถเชื่อมต่อเพื่อที่จะเล่นเกม อยากจะต่อจอใหญ่จอเล็กอะไรต่างๆเนี่ยทำได้เพราะว่าอย่างที่บอกไปตัวนี้รองรับตั้งแต่ ห้าสิบห้า จนถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ นิ้วกันเลยทีเดียวครับ โอ้ก็เป็นอย่างไรกันบ้างนะครับสำหรับเจ้า Wanbo Mozart หนึ่ง เครื่องนี้นะครับบอกตรง คุ้มค่าครับ ราคาเครื่องนี้ยังไม่ได้แจ้งไป หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ถามว่ามันแพงไหมนะครับ ผมก็บอกตามตรงว่าผมเคยรีวิวโปรเจคเตอร์หลากหลายรุ่นหลากหลายตัว อย่าง Wanbo ผมก็เคยรีวิวตัวแบบว่าไม่ถึงหมื่นก็มีนะครับ มันก็ตามคุณภาพตามราคานะครับ ยิ่งตัวแพงขึ้นเท่าไหร่เนี่ย ค่าความสว่างก็ยิ่งสูงขึ้น ตัวนี้อย่าลืมนะครับ เก้าร้อย เอ เอ็น เอส ไอ กันเลยทีเดียวนะครับ เรียกได้ว่าห้องคุณไม่จำเป็นต้องมืดมาก โปรเจคเตอร์ตัวนี้ก็ฉายให้คุณได้นะครับ ถ้าตัวรุ่นถูกๆ รุ่นต่ำๆเนี่ย ก็จะฉายได้แบบต้องห้องมืดสนิทจริงถึงจะสามารถทำได้นะครับ แล้วก็พวกฟังก์ชันออโต้ auto focus เนี่ยก็จะไม่มีคุณก็ต้องลำบากมาปรับเอง ถามว่า หนึ่งหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท คุ้มไหมสำหรับผมถือว่าคุ้มมากสำหรับเจ้า Mozart วันนะครับ ก็ลองดูเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกแล้วกันนะครับสำหรับวันนี้เนี่ยทางผมนบ ExtremeIT ขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่รีวิวหน้า สวัสดีครับ